สวัสดีค่ะทุกคน นิกอยู่ที่ Grindelwald นะคะ ก็คืออยากจะให้ดูวิวสวยๆแบบใกล้ๆกับแบบภูเขา ใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ การมาเที่ยวสวิตนะคะ ก็คือไม่มีอะไรมากค่ะ นอกจากเงินแล้ว เราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นเงิน ไม่ว่าจะเป็น ข้อมูลต่างๆ ที่เราจะต้อง search หา แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ การติดต่อสื่อสาร ยาพาราพกไว้เลยค่ะ แล้วก็พลาสเตอร์ แล้วก็รองเท้านะคะ ขอดีๆนิดนึง เนื่องจากว่า ถ้าเรามาเดินแล้วเรารู้แบบเกิดเจ็บเท้าหรือว่าเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะไม่สนุก แล้วก็ก่อนมาเตรียมร่างกายนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเมืองเนี้ย ที่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะเดินเป็นหลัก แล้วก็ การติดต่อสื่อสารก็ก็ ศึกษาให้พร้อมนะคะ เวลาเราจะจ่ายตั๋วหรือว่าจะจ่ายอะไรเราก็ศึกษามาให้ดีๆนิดนึงเนื่องจากว่าไม่งั้นน่ะ ถ้าเราไปเก้ๆกังๆ หรือว่าเราทำอะไรไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ศึกษามา เราก็อาจจะขึ้นผิดขึ้นถูก เนื่องจากว่าถ้าสมมติว่าเราขึ้นพลาดเงี้ยค่ะ แล้วเราจะกลับมาที่เดิมอ่ะ มันค่อนข้างยาก
Einfahrt Endstation Grindelwald Terminal mit Bistro und Shops.
ก็ ให้ทุกคน ศึกษานะคะอ่านคู่มืออะไรที่เขามีอะ ค่ะ
Anschlussmöglichkeiten nach Grindelwalddorf, First und Interlaken.
เยอะๆ นี่ค่ะนี่ก็จะถึงแล้วนะคะ
Bitte alle Gäste aussteigen. Wir danken für Ihren Besuch und wünschen einen genussvollen
เดี๋ยวนี้จะ อัดรูปมาให้ดูใหม่ นะคะสวัสดีค่ะ